สวัสดีครับผมชื่อสงบครับสวัสดีค่ะดิฉหนิชื่อแอะแอค่ะวันนี้เราสองคนจะมาร้องเพลงคู่ให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังรับฟังนะคะ,ะเพิ่งหัดกันเพิ่งซ้อมกันค่ะฟังเลยนะคะเพลงรักค่ะมีแต่ความราักให้นะคะท่านผู้ชมค่ะ i do it าเทียมที่รักครึ่งพันฟ้านี้ได้ไหมพี่จุกฟ้ามีไม่ถึงถึงรักอยากจะเห็นดวงใจพี่นักคือน้องวากออกดูพี่ยอมสิวันใจเลือ แต่คำรรก i สะอันเพือรำพันแต่คำรักอขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะคะ กรุนาชุดชมพี่ฟังที่ตีชมด้วยนะคะนักร้องคุณแก่ค่ะแต่อยากมอบความสุขให้ท่านมากค่ะโดยเฉพาะอยากหาผัวใหม่ค่ะพัอีจะสงบนี่ไม่อยากเอาค่ะเบื่อจากช้าอืดอัดค่ะมีไหมคะหนุ่มหนุ่มคะ่ะมีก็เชิญได้นะคะแอะแอนอยู่โชคใจอีค่ะขอบคุณมากนะคะจะไปฟังเธอนะครับเธอสติไม่ค่อยดีเราทั้งสองขอ,งของกลับขอบคุณมากสวัสดีครับสวัสดีค่ะ